ครับ ตอนนี้ก็หลวงตาขึ้นเขาแม่สองยางครับผม
บ่ได้ก็ถามกันเลย เอารถแล่นประสานไป เอาหรือมีจุดยังล่ะ
ฮะ
มีจุดยังนะ
ไอ้สุย่าไปก่อนนะครับผม
แล่นเลย
ครับผม
สิสู้แฮงหลวงตาไหวบ่ ผัว
เอาใจนี่เหรอ เพราะเอาใจกูเลยเนาะ เมื่อกี้ก็หอบ โอ้ เนินมันกินสูง สูง ยาวเนิน
มีแต่คนเก่งๆ เลย สุดยอด สุดยอดเลย ไหวไหม สู้ๆ ค่อยๆ ไปเอาปู่ บ่ต้องฟ้าว
กิโลเมตรที่ 58 59 เด้อ
บ่ยากแล้ว ให้ปู่ค่อยไป บ่ยากแล้ว ซุ่มผมไปแล้ว <laughs> สิได้พักแล้วนะ
ไปเรื่อย
ครับ
ๆ ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเนินนี้แล้วก็สบาย
เนินนี้บ่ธรรมดาแล้วกว่าสิขึ้น สั้น
อย่างกับจังหวัดน่าน
สั้นยาวพร้อมนี่นะ
เออ เนี่ย สั้นกว่าที่ผ่านมาอีก
น่านแบบเนี้ย
เยินโพด
น่านนะ
เดี๋ยวลงไปดู ดูเนาะ อ๋อ ดิโท เป็นตาย้าน
แนมลงไปข้างล่างเลยฮะ เออ
ขึ้นได้แบบใดเดี๋ยวเอาหนึ่ง
ฮะ จันโกลองเก่งมึงเนาะฮะ มันบ่ฮอดพื้นพุ่นเลย
เหยียบไม้แห้งนี่เนาะ
แม่น
ลายโค้งพุ่นแล้วนี่
เลื่อยพุ่นแล้ว บ่แม่นแต่ว่าเหยียบแล้วค่อยปล่อยเกียร์ว่างนี่ก็
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
มันนี่ก็ได้นี่ ขยับไปไกลนิดหนึ่ง แต่ว่าอยู่ข้างล่างหลวงตานิดหนึ่ง จ้า นั่นแหละ ให้อยู่ไกล <laughs> ให้โดนๆ ยังได้
เดี๋ยวข้างบน เป็นจุดชมวิว
โอ้โหสุดยอดเลย วิวสวยงามเนาะเนี่ยผมหาทางขึ้นตัวนี้อยู่เนี่ย โอ้ น่องขาไปแล้วน่องหน้าขาเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ผมขึ้นมาเกียร์สองอะ แบบ อย่ามาเนินนี้ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ย สุดยอดเลยครับผม เออ อานนท์เนี่ยถ้ามาเดินแบบนี้สงสัยน้ำหนัก
ลดหวบเลย
หายไปหลาย เป็น 10 กิโลเนี่ย
ลด เป็น10เลยเหรอครับ
อันนี้ก็อานนท์ถ่ายวัดนะครับ อยู่ข้างหลังผมไหม
มาข้างหน้าดีกว่า ทีให้ด้วย
ตายหอบ หอบอีก อันนี้มัน ต่อ Wi-Fi เลยป่ะ แล้วค่อยไปโหลดอีกทีนึง ก็ต้อง เฮ้ยถ้าเจอแบบนี้สัก 2-3 เนิ่นนี่
โอ้ยว่าสองอันเดียวก็พอแล้ว
เซซ้ายเซขวาแล้ว ครับอันนี้ก็เป็นการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้น เขา ในเขตตำบล ท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับนะ
สงสัยคลิปดีพ่อละ
ฮะ
คลิปดีพ่อแล้วล่ะมื้อนี้
เข้มพ่อหรือเปล่า
ไปนอน
มันร่างกายบ่ไหวแม่นบ่ บ่แม่นบ่อยากได้ ร่างกายบ่ไหว สุดยอดจริงๆนะครับ
เป็นบ่เป็นบ่หนังดังๆหูเรื่องพระเอก
เนี่ย
ก็พระเอก
สวัสดีครับ สุดยอดดีๆ โอ้ยตาย ดูนะครับแถว ข้างหลังยาวเลย เนาะ
โอ้บ่เคยเมื่อยปานนี้เลย เคยเมื่อยปานนี้เสีย
นี่น้องขาที่ไปเลยเนี่ยเพราะมันหลายรอบแล้ว สวัสดีครับ อันนี้คือการจาริกธุดงค์ ของหลวงตาบุญชื่นท่าน มุ่งหน้าสู่ แม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเด้อ น่าถึงแถวแม่เสลียงนะครับ อำเภออะไรแม่เงาเนาะ แม่เงายังไม่ถึงครับแม่เงา ครับ วิวสวยงามมากครับข้างหลัง ครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับ เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ กาแฟเหรอ เป็นกาแฟ ครับผม เอาพวงมาลัยไปบูชาแขวนหน้ารถได้เลยน้ำก็เอากลับไปได้ครับน้ำเป็นสิริมงคลนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับทุกท่านครับสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ โอ้ย ไหวไหม สุดยอดเลยนี่เดินเลย ส่งหลวงตาถึงนครพนมใช่ไหมครับเนี่ย
FC นี่สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยเนี่ยคุณแม่เนี่ยยังขึ้นไหวเลยผมจะแย่เลยเนี่ย อายุกี่ปีแล้ว อายุเท่าไหร่
เนี่ยเสียอะไรกัน
เท่าไหร่50 70ยัง เอ๊ะแปะนั่นหนูแปะ
เยชิบเลยเนี่ย
เท่าไหร่นะ
50 กว่าค่ะ
50กว่า โอ้แข็งแรงสุดยอดสุดยอดครับผมครับ อ้าวอีเบ๊ะไหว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 ปะเบ๊ะเอ้ย นี่ พี่สาวผมสุดยอดจริงๆเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย มีแต่คนแข็งแรงเลย สู้สู้สู้ ไหวไหม ส่งถึงไหนลูก ถึงไหน ถึงนครพนมใช่ไหมนี่ไหนบอกว่าไม่มาเนี่ย <laughs> โอเคสุดยอดครับนี่พี่ๆทหารก็แข็งแรงครับสุดยอดเลย สุดยอดมากครับผม เอาไว้อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับผมสาธุครับผม ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องบ่าวถินด้วยนะครับสวัสดีครับผม